ฉันตื่นขึ้นมากลางดึก และฉันก็รู้สึกหิวน้ำและล้ามาก เมื่อฉันไปดูที่นาฬิกา ตอนนี้เวลาตี 3แล้ว นี่มันชั่วโมงปีศาจเลยนี่นา ฉันพยายามที่จะนอนให้หลับแต่มันก็ไม่ได้ผล หลับสิผีไม่มีจริงหรอก แต่ด้วยความหิวน้ำ ฉันจึงตั้งสติและตัดสินใจลุกขึ้นมาดื่มน้ำซะเลย ฉันภาวนาเบาๆในขณะที่กำลังเดินลงไปในห้องครัว ทันใดนั้นเองฉันก็เห็นเงาดำที่กำลังเคลื่อนตัวผ่านไป โอ้แม่เจ้านั่นปีศาจหรือเปล่าเนี่ย ฉันอยากจะกรี๊ดออกมาเลยจริงๆนะแต่ในความเป็นจริงแล้ว เงาดำนั่นก็คือเควินพี่ชายของฉันเอง เขาดูมีพิรุธแฮะ ฉันจึงแอบตามเขาไปเงียบๆจนเขาเดินไปถึงชั้นใต้ดิน และฉันก็ต้องรู้สึกตกใจเมื่อเห็นเขาเปิดประตูห้องแห่งความลับที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย และก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปเขาก็หันมาและเจอฉัน
ห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเลยนะ โดยเฉพาะพ่อ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
ทำไมล่ะ ในห้องนั้นมีปีศาจเหรอ เขาลูบหัวฉันและยิ้มให้ฉันเบาๆ
ฉันนี่แหละคือปีศาจ
พูดจบเขาก็เข้าไปในห้องพร้อมกับล็อกประตูและหายตัวไปทันที พร้อมทิ้งกับความหวาดกลัวและความสับสนเอาไว้ให้ฉัน สวัสดี ฉันชื่อแคนด้า และนี่คือเรื่องราวของฉันที่ถูกความลึกลับของพี่ชายเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาลก่อนไปฟังฉันเล่าอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะ หลังจากเรื่องเมื่อคืน สิ่งแรกที่ฉันทำในตอนเช้าก็คือการลงไปสำรวจประตูห้องใต้ดิน แต่ทว่าประตูนั่นก็โดนถูกปิดตายไปซะแล้วล่ะสิ เควินต้องซ่อนอะไรอยู่ในนั้นแน่ๆเลยอะน่าสงสัยชะมัดญาติเลย ฉันจึงถามเขาในขณะที่กำลังทานดินเนอร์ด้วยกัน
เธอแน่ใจนะว่าเธอไม่ได้ฝันไปใช่ไหม เพราะว่าเรื่องแบบนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะ
เรื่องเมื่อคืนมันก็แปลกจริงๆนั่นแหละ เขาอาจจะพูดถูกก็ได้นะ หลังจากนั้นบทสนทนาของเราก็จบเมื่อพ่อเดินเข้ามา
นี่ลูกถึงเวลาที่ต้องเข้ามาดูกิจการบริษัทแล้วนะ เราจะจัดงานกาล่าในสัปดาห์หน้าเพื่อแนะนำลูกให้ทุกคนรู้จัก พวกเขาตื่นเต้นมากที่จะได้เจอลูก แต่พ่อฮะ ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น ลูกเองก็เรียนจบมาได้2-3 เดือนแล้ว ดังนั้นเตรียมตัวซะ ฉันไม่ต้องการให้เกิดปัญหาใดๆทั้งนั้น เข้าใจไหม
แน่ละพี่ชายของฉันจะปฏิเสธได้ยังไงกันล่ะพ่อถึงได้ชอบเขามากไง เขาเป็นเด็กเกียรตินิยม และเขาก็เป็นคนที่ perfect มาก ในขณะที่ฉันเป็นเหมือนกับคนแปลกหน้าของพ่อ ถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันคิดว่าสถานการณ์ก็คงจะดีกว่านี้ และในขณะที่ฉันกำลังจะเข้านอน ฉันก็เกือบต้องกรี๊ดออกมาเมื่อเห็นเควินมายืนพิงอยู่หน้าประตู มีอะไรเหรอ
เหตุผลในการมีชีวิตคืออะไรเหรอเคนด้า
ฮะ พี่พูดอะไรอ่ะ พี่พูดจะแปลกๆนะ
อย่างน้อยเธอรู้ว่ามันจะดีกว่านี้ ฝันดีนะพีนัท
พีนัทเหรอ ฉันเคยได้ยินคำนี้จากไหนนะ มันแปลกมากๆ เพราะนานๆทีพี่จะมาคุยกับฉันแบบนี้ เขาแก่กว่าฉัน และพวกเราก็ไม่ได้โตมาด้วยกัน เขามักจะใช้เวลาอยู่แต่ในห้องหนังสือ และเล่นเปียโนอันไพเราะอยู่ในห้องเปียโนของเขา หรือไม่ก็ไปคุยเรื่องธุรกิจในขณะที่เล่นหมากรุกกับพ่อ ที่โรงเรียนเองพวกเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันหรอก เพราะเขามักจะอยู่กับเพื่อนสนิทของเขาที่ชื่อว่าเซดริก แล้วก็มีพวกแฟนคลับผู้หญิงคอยกรี๊ดกร๊าดตลอดเวลาเช้าวันต่อมาฉันก็ต้องตื่นขึ้นพร้อมกับเสียงตะโกนลั่นของพ่อ ฉันจึงรีบวิ่งไปที่ห้องสมุดเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็พบว่าแม่บ้านกำลังถือจดหมายของเควินอยู่ เมื่อฉันอ่านแล้วก็ต้องตกใจสุดๆ เมื่อเควินหนีไปแล้ว เขาไม่ได้บอกเลยว่าจะไปที่ไหนและเมื่อไหร่จะกลับมา ในจดหมายนั่นเขียนแค่ว่าไม่ต้องรอฉันเท่านั้น
ฉันไม่เคยคาดหวังอะไรจากเธอเลยนะ แต่นี่ไม่ใช่ลูกชายฉันแน่ เควินเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบพอ
ใช่เหรอพ่อจดหมายไม่ได้เขียนงั้นนี่
งานกาล่าจะขึ้นในอาทิตย์หน้าฉันต้องการให้พี่ชายเธอเข้าร่วมไม่ว่าวิธีไหนก็ได้
พวกเราประกาศหาเควินในทุกๆที่แต่ก็ไม่มีวี่แววของเขาเลยถึงแม้ว่าตำรวจจะช่วยตามหาแล้วก็ยังไม่เจอพ่อก็เลยคลั่งมากๆในคืนหนึ่งอยู่ๆพ่อก็เดินเข้ามาในห้องของฉันและบีบแก้มของฉัน
เธอต้องทำเธอต้องเป็นเขา
เป็นใครนะ
เควินตราบใดที่หมอนั่นยังไม่เลิกทำตัวงี่เง่าและหายไปแบบนี้ณค่ำคืนของวันกาล่าเธอจะต้องเป็นเขา
แต่พ่อคะหนูไม่คิดว่าหนูจะ
เคนด้าลูกยังสาวและมีความสามารถมากพอที่จะปกป้องบริษัทให้รอดพ้นจากน้ำมือของศัตรูได้ พ่อรู้ว่าพ่อไม่ใช่พ่อที่ดีและพ่อไม่สามารถนำพาบริษัทไปให้ไกลได้แต่ลูกสามารถทำแทนพ่อได้ลูกรัก
ฉันไม่เคยได้ยินพ่อพูดแบบนี้มาก่อนเลยฉันรู้สึกดีจริงๆนะแต่ว่าในใจข้างในของฉันก็ยังไม่อยากทำอยู่ดีแต่ว่ามันก็แค่คืนเดียวนี่ใช่ไหมล่ะใช่ไหมเอาล่ะฉันแค่ต้องหาวิกมาใส่เก็บผมจริงและแต่งตัวให้เหมือนกับเควินยิ้มเล็กน้อยและหลีกเลี่ยงการสนทนาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ง่ายๆเมื่อวันงานมาถึงฉันรู้สึกกังวลมากเลยจริงๆมีแต่แขกคนสำคัญทั้งนั้นเลยและพ่อเองก็ส่งสัญญาณเตือนฉันว่ามันจะโอเคโชคดีที่งานปาร์ตี้นั้นผ่านไปได้ด้วยดีและฉันคิดว่าเหมือนฉันจะพลาดอะไรไปสักอย่างเมื่อพ่อเดินเข้ามาหาฉัน
ลูกทำได้ตอนนี้พวกเราแค่ทำให้มั่นใจว่าพี่ชายเธอจะไม่สอบตกและเขาจะเรียนจบในคลาส เธอต้องไปโรงเรียนแทนเขา
แล้วการเรียนของหนูในฐานะเคนด้าล่ะคะพ่อ
พ่อจะโทรบอกโรงเรียนเองว่าพ่อส่งเธอไปเรียนต่อที่ต่างจังหวัดเนื่องจากมีเรื่องเร่งด่วนหากไม่ข้อผิดพลาดลูกแค่เรียนต่อในคลาสฤดูร้อนเอา
แต่ว่า
ไม่มีแต่ฉันตัดสินใจไปแล้วและจำไว้ด้วยนะว่าจะไม่มีใครรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเด็ดขาด
แต่พี่เควินกับฉันน่ะมันต่างกันมากเลยนะหลังจากนั้นฉันก็ค่อยๆคิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นฉันตัดสินใจว่าจะลองทำดูเพราะนี่คือโอกาสที่จะทำให้พ่อภูมิใจในตัวฉันสักครั้งฉันเริ่มเรียนรู้ทุกๆอย่างเกี่ยวกับพี่ชายของฉันเพื่อที่จะให้พวกเขาเชื่อใจฉันได้สนิทฉันมาที่ห้องของพี่แต่ไม่มีอะไรที่จะเป็นประโยชน์เลยสักนิดฉันเลยไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทของเควินเซดริกแต่นั่นก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาเพราะไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือที่ไหนๆเวลาเขามาหาพี่ชายฉันฉันก็จะอยู่แต่ในห้องเพราะว่าทุกครั้งที่ฉันสบตาเขาฉันจะรู้สึกเศร้าอย่างบอกไม่ถูกเขาดูเหมือนเทพบุตรเลยและฉันเองก็รู้สึกว่าเหมือนจะเดาใจเขาไม่ถูกแต่ครั้งนี้ฉันไม่มีทางเลือกและฉันรู้ว่าจริงๆแล้วฉันต้องหาเขาที่ไหนห้องดนตรีไงฉันแอบมองเข้าไปในห้องฉันเห็นเขากำลังเล่นไวโอลินและเหมือนฉันกำลังโดนสะกดด้วยเสียงดนตรีหลังจากนั้นเขาก็หยุดเล่นและหันมายิ้มให้ฉันขอแค่ไม่สบตาเท่านั้นสบายมาก
กินใจไหมครับ
ฮะ
จังหวะ อารมณ์ ช่วงเวลาสำคัญ
ขอโทษนะแต่ว่าฉันเข้าไม่ถึงน่ะฉันถอยหลังออกแต่เขาก็เดินเข้ามาหาฉัน
เป็นไงบ้างครับ ถูกใจหรือเปล่า
เขาทำฉันแข็งทื่อไปเลย
ครั้งแรกเลยที่คุณคุยกับผม ผมเซอร์ไพรส์นะ อะไรทำให้มาที่นี่ล่ะครับเค้ก
คัพเค้กเหรอทันทีที่เขาจับหน้าฉันฉันก็ปัดมือทิ้งทันทีเลยอันดับแรกเลยนะฉันไม่ใช่อาหารอันดับที่สองฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อคุยเรื่องแนวดนตรีหรือว่าเพลงกับคุณมันเกี่ยวกับพี่ชายฉันทันใดนั้นเขาก็ทำหน้าจริงจังขึ้นมา
ฉันคุยเรื่องนี้กับพ่อเธอไปแล้ว ที่เควินหายไป เขาเองไม่อยากให้ใครตามหา
ฉันรู้แต่ว่าฉันมีเรื่องอยากให้คุณช่วยฉันจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟังและเขาก็หัวเราะออกมาเลย
<laughs> เป็นไอเดียที่หาชะมัด เธอสองคนเหมือนกันก็จริง แต่ผู้หญิงอย่างเธอน่ารักเกินกว่าจะเป็นผู้ชาย
เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าฉันน่ารักเหรอฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำทันทีหลังจากสงบสติอารมณ์ได้กลับมาเขาก็ไม่อยู่แล้วหลังจากนั้นไม่นานฉันก็เห็นเขากำลังเล่นไวโอลินอยู่ที่สวนของโรงเรียนแล้วคุณจะช่วยฉันไหมล่ะหรือว่าจะเล่นไวโอลินอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ย
ฉันจะช่วยก็ต่อเมื่อคนคนนั้นมองฉันจากใจจริง
เอ้ยคุณเป็นคนแบบนี้เหรอเนี่ยฉันรวบรวมความกล้าทั้งหมดก่อนที่จะมองไปที่ตาของเขาโชคดีมากที่ฉันสามารถควบคุมตัวเองได้จนกระทั่งเขายิ้มขึ้นมา
ดวงตาเธอเหมือนพี่ชายมาก งดงามจริงๆ
เอ้ยเขาชอบตาของพี่ชายฉันงั้นเหรอบ้าจริงนะยังไงก็ช่างเราจะเริ่มกันยังไงล่ะ
ถ้าแบบเธอต้องคิดหนักเลย
เพื่อการแปลงโฉมเขาพาฉันมาซื้อของที่ห้างและตัดผมของฉันซึ่งนั่นก็ใช้เวลาไปหลายชั่วโมงเลยในที่สุดฉันก็ต้องบอกลาผมยาวของตัวเองหลังจากตัดผมเสร็จแล้วเขาก็ให้ฉันลองเสื้อผ้าสไตล์ที่เหมือนกับเควินมากที่สุดฉันลองใส่สูทแล้วเขาก็เดินมารูดซิปให้ฉันหน้าของเราใกล้กันมากและนั่นทำให้ฉันเกือบหยุดหายใจไปเลย
ดูดีมากๆเลย
เขาสอนฉันถึงท่าทางการเดินและการแสดงออกของพี่ชายของฉัน
ฉันบอกให้เธอเดินเร็วกว่านี้ ไม่ใช่เดินแบบเด็กแว้น เธอต้องยืดอกมากกว่านี้ คิดซะว่าตัวเองน่ะหล่อที่สุด
แบบนี้เหรอเขาดึงเอวของฉันเข้าไปใกล้และฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรจะปะทุออกมาจากการ spark ยิ่งไปกว่านั้นผู้หญิงแถวนั้นกลับคลั่งพวกเรา พวกเธอน่ารักทั้งคู่เลยฉันจะเลือกใครดีนะพวกเขากำลัง in love ล่ะ OMG love win เยี่ยมเลยตอนนี้พวกเรากลายเป็นคู่เกย์กันไปแล้วเรียบร้อยเซดริกบอกฉันเกี่ยวกับความสนใจของพี่ชายน่าแปลกใจนะฉันไม่คิดเลยว่าพี่จะเป็นคนแบบเนี้ย
เขาชอบสปอนบ๊อบมาก เขาเคยคิดที่จะดำลงน้ำลึกเพื่อที่จะตามหาของจริงน่ะ
แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่ทำให้ฉันน้ำตาซึมขึ้นมา
เขารักเธอมากนะ แต่เขาคิดว่าเธอไม่ชอบเขา เขาเลยเลือกที่จะเพิ่มระยะห่าง
ฮะนั่นไม่จริงสักหน่อย
เขาอยากปกป้องเธอ เขาบอกฉันอย่าไปยุ่งกับเรื่องนี้ เพราะไม่อยากให้เธอมีปัญหา
อ๋อแน่ละก็เขาชอบทำอะไรให้มันปั่นป่วนโดยเฉพาะใจของฉันนะในวันหยุดพวกเราก็ยังคงฝึกกันต่อหลังจากที่ฉันดูเหมือนพี่มากขึ้นพวกเราเลยมาที่โรงเรียนฉันอยู่กับเขาตลอดเวลาและยิ้มให้คนอื่นๆเป็นครั้งคราวฉันพยายามอย่างมากเพื่อจะเป็นพี่ชายให้ดีที่สุดเมื่อถึงเวลาพักกลางวันพวกเรานั่งกินข้าวกันที่โต๊ะประจำของพี่ทันใดนั้นเองก็มีใครไม่รู้มานั่งตักและหอมแก้มฉันเธอคือลอเรนเธอเป็นผู้หญิงที่สวยและคูลที่สุดในโรงเรียนนี่มันเกิดเรื่องบ้าบออะไรขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้เธอเกลียดจูบของฉันแล้วเหรอ ทำอย่างกับเห็นผีเนี่ย
หน้าของฉันแดงแป๊ดขึ้นมาเลยเมื่อเธอมากระซิบอยู่ที่ข้างหูฉัน ฉันจะไปเกลียดเธอได้ยังไงกันล่ะก็เธอน่ารักขนาดเนี้ย
ว้าว เธอปากหวานขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ฉันพยายามสบตาขอความช่วยเหลือจากเซดริกแต่ว่าหมอนั่นกลับแอบกลั้นขำอยู่อย่างนั้นด้วยความหมั่นไส้ฉันก็เลยเตะขาเขาไปเต็มแรงทำเอาหมอนั่นหน้าซีดไปเลยฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะว่าแล้วฉันก็ลากเซดริกมากับฉัน
เธอเป็นแฟนของเควิน และตอนนี้เควินกำลังเดทกับลอเรน
ฉันไม่เห็นรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลยหลายวันต่อมาลอเรนก็ตามฉันมาตลอดนี่มันปกติใช่ไหมเนี่ยนอกจากนั้นจะว่าไปฉันเองก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยเพราะฉันไม่ใช่แฟนเขาจริงๆนะสิแต่เซดริกเองก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้เลยสักนิดแถมเขาก็ยังรู้สึก happy ด้วยซ้ำที่เห็นฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบเนี้ยพวกเราเดินไปเรียนวิชาสุดท้ายทันใดนั้นก็มีคนกระชากคอฉันและผลักฉันติดกำแพง
พักหลังนี้เธอทำตัวแปลกไปหน่อยแต่ฉันชอบนะ
ก่อนที่เธอจะจูบฉัน ฉันก็ทำเหมือนว่ามีแมลงอยู่บนเสื้อของฉันและวิ่งหนีเธอไปฉันต้องคุยกับเซดริกให้ได้แน่และฉันสามารถหาตัวเขาได้ที่ห้องดนตรีนี่นาพวกเราต้องบอกรอเลนทว่าลอเรนก็อยู่ข้างหลังของฉันแล้ว
บอกฉันเรื่องอะไร เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าพวกเธอกำลังเดทกันนะ
ฮะเซดริกได้ยินก็หยุดเล่นไวโอลินและส่งยิ้มมาให้กับฉัน
เอาตรงๆ ผมไม่รู้จักแฟนคุณ
โอ้ที่รัก เธอก็รู้ว่าทำไมฉันถึงชอบเธอ และเธอไม่ต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้น
ดีเลยฉันดีใจนะที่ได้ยินแบบนั้นนะลอเรนมองมาที่ฉันอย่างบ้าคลั่งจนฉันรู้สึกอยากจะระเบิดออกมาเลยฉันไม่ใช่เควินฉันไม่ใช่แฟนเธอฉันคือน้องสาวเขาชื่อแคนด้าและฉันพยายามจะเป็นเขาและฉันก็อธิบายทุกอย่างให้เธอฟัง
โอ้โอเค และทำไมเธอถึงมีท่าทีไม่เหมือนเขาเลยล่ะ
ก็เพราะฉันไม่อยากทำอะไรดุดันแบบนั้นนะ
ฉันรู้จักนิสัยเขาดี ยังไงก็เธอ ให้ฉันช่วยเธอแล้วกันนะ
อย่าบอกเรื่องนี้ให้ใครรู้นะ
ได้อยู่แล้วล่ะ
ทั้งที่เธอรู้ความจริงอยู่แล้วอยู่ๆเธอก็ยังมาหอมแก้มฉันอีกและนั่นทำให้เซดริกหัวเราะขึ้นมาหลังจากนั้นพวกเราก็เริ่มไปไหนมาไหนกันมากขึ้นพวกเขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพี่ชายของฉันให้ฟังและทุกๆอย่างที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อนจนฉันเองก็รู้สึกว่าชีวิตของพี่ของฉันไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดเลยวันหนึ่งเซดริกพาฉันไปที่ห้องดนตรีและขอให้ฉันช่วยฟังเพลงใหม่ของเขาทีเขาดูอินกับเพลงมากๆเลยนิ้วของเขาเคลื่อนไหวไปตามเสียงดนตรีใบหน้าที่หวานละมุนของเขามันทำให้ใจของฉันเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้งเมื่อเขาเล่นจบฉันพยายามที่จะใจเย็นและฮึดสู้ดูอีกครั้งหนึ่งเธอนี่ชอบเล่นไวโอลินจริงๆเลยสินะ
ฉันชอบนะที่เพลงฉันช่วย support คนอื่น แล้วเธอล่ะเคนด้า มีความสุขไหม ฉันอยากรู้
ฉันบอกกับเขาเกี่ยวกับความชอบของฉันนั่นก็คือการเป็นแฟชั่นดีไซน์ทุกๆวันฉันจะวาดรูปดีไซน์เสื้อผ้าจนกระทั่งพ่อมาเห็นและเขาก็เผามันทิ้งทั้งหมดเพราะเขามองว่ามันไม่มีประโยชน์กับบริษัทของเขา
ฉันขอโทษที่พูดแบบนี้ แต่พ่อเธอน่ะ บ้าที่สุดในโลกเลย เขาบังคับให้เธอกับเควินสาบานต่อบริษัท โดยที่ลืมว่านี่คือลูกชายกับลูกสาว
ที่นายพูดก็ถูกสิ่งที่ฉันต้องการก็คือความรักและการยอมรับจากเขา
สักวัน ฉันหวังว่าเธอน่ะจะกล้าทำสิ่งที่เธออยากทำนะ เธอมีฉันอยู่นะ ฉันจะดูแลเธอเอง
เขาเอนหน้าเข้ามาหาฉันและทำท่าเหมือนจะจูบฉันแต่แล้วเขาก็ดึงตัวเองออกไปพร้อมกับเดินกลับไปเล่นไวโอลินต่อทำเอาฉันสับสนไปหมดนี่มันอะไรกันเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ในห้องดนตรีจู่ๆฉันก็คิดได้ว่าเซดริกก็คงจะชอบฉันเหมือนกันแน่ๆเลยอะแต่แล้ววันหนึ่งฉันก็ได้ยินเซดริกคุยกับลอเรนในห้องเรียน
นี่เธอชอบเคนด้าเหรอ
นี่เธอพูดเรื่องอะไรเธอน่ะไม่ใช่สเปคฉันเลย แล้วเธอเองก็เหมือนน้องสาวของฉันคนหนึ่ง
แค่คำพูดนั้นมันก็คงชัดเจนพอแล้วที่ฉันจะต้องรับความจริงสักทีเซดริกกับฉันเป็นได้แค่ฝันฉันไม่อยากจะเศร้าเท่าไหร่ก็เลยชวนลอเรสมานอนที่บ้านฉันคืนนี้และฉันก็ให้เธอลองชุดเดรสซึ่งเป็นชุดโปรดของฉันเองเธอช่างเป็นผู้หญิงที่สวยมากเลยจริงๆแต่แล้วเธอก็มองมาที่ฉันและยิ้มให้ผ่านกระจก
นี่เธอตกหลุมรักฉันแล้วเหรอ
เปล่านะคือว่าฉันแค่อยากจะสวยแบบเธอบ้างเนี่ย
โอ้ไม่ฮันนี่ เธอน่ะสวยกว่าฉันอีก แต่ไม่ได้หมายความว่าน่ารักนะ
เธอพูดแล้วก็หัวเราะและพิงไปที่ลิ้นชักของฉันทำให้ของบางอย่างร่วงลงมาและทันใดนั้นเองพีนัทเหรอมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะฉันจำได้ว่าเควินเคยเรียกฉันว่าพีนัทก่อนที่เขาจะหายตัวไปนี่นา
เราลองมาเปิดดูไหมล่ะ บางทีเขาอาจจะทิ้งข้อความหรือความลับบางอย่างไว้
เขาทิ้งไว้จริงๆด้วยฉันยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอเอ๊ะเดี๋ยวนะก่อนที่เขาจะหายตัวไปเขาถามฉันว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เธอยังอยากมีชีวิตอยู่ลอเล่นกับฉันต่างช่วยกันคิดเพื่อที่จะหาคำตอบของพี่ชายของฉัน
พี่ชายของเธอเนี่ยเขาลึกลับจริงๆ บางทีเซดริกอาจจะรู้เรื่องนี้ก็ได้
แต่โชคไม่เข้าข้างเขากลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยวันหนึ่งพ่อก็เรียกฉันเข้าไปหาและถามฉันเกี่ยวกับเรื่องของลอเรน
พ่อรู้ว่าเธอคนนั้นเคยเดทกับเควิน เราจะมีนัดคุยกับพ่อแม่เขาและทำข้อตกลงทางธุรกิจที่สำคัญด้วยกัน คืนพรุ่งนี้เราจะมีจัดดินเนอร์ ลูกจะต้องดึงดูดความสนใจจากเขาให้ได้
ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรจนกระทั่งเขาตัดสินใจให้เราสองคนแต่งงานกันนี่พ่อเขาก็รู้นะว่าฉันคือแคนด้าเขาบ้ากว่าที่ฉันคิดเอาไว้เยอะเลย
เธอคิดว่าเควินจะกลับมาทันไหม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะกลับมาไหมโชคร้ายที่เธอต้องมาแต่งงานกับคนงี่เง่าแบบเนี้ย
ระวังคำพูดหน่อยฮันนี่ ฉันนี่แหละคือคนงี่เง่า
เอาเถอะยังไงเราก็ต้องตามหาเขาให้เร็วที่สุดเลยวันต่อมาพวกเรานัดเจอกันที่คาเฟ่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการตามหาพี่ชายของฉัน
ต้องหาเหตุผลในการมีชีวิตของเขา เราควรจะรอให้เขากลับมา
พ่อแม่ของเรามีการคุยให้เราสองคนแต่งงานกัน ไม่มีเวลาแล้วนะ เธอรู้ไหมว่าพ่อแม่ของฉันจะทำอะไรบ้างถ้ารู้ว่าพวกเรากำลังเล่นตลกกันอยู่
ในขณะที่ฉันกำลังรู้สึกแพนิคฉันเองก็นึกขึ้นมาได้ว่าห้องลับใต้บันไดนั่นไงฉันจึงบอกให้พวกเขารอให้พ่อออกไปก่อนและพวกเราจะพังประตูนั่นแล้วเข้าไปห้องนี้นี่มันมืดจริงๆแต่แล้วเราก็พบว่าเควินได้แขวนรูปเอาไว้ซึ่งมันเชื่อมต่อกับห้องนอนของเขาเสียด้วยและรูปภาพทั้งหมดนั่นก็เป็นรูปที่เกี่ยวกับเกาะทั้งหมดเลยนั่นก็หมายความว่าเควินน่าจะอยู่คนเดียวแน่ๆเลยล่ะฉันว่ามันก็ make sense นะเพราะเขาหายตัวไปในวันหยุดพอดีเลย
ฉันเคยเห็นกล้องเขาในกระเป๋าครั้งหนึ่ง แต่หลังจากนั้นไม่เคยเห็นเลย
แล้วไงนายเพิ่งมาบอกฉันตอนนี้เนี่ยนะงี่เง่าที่สุดเลยหลังจากนั้นพวกเราทั้งสามคนก็ออกเดินทางเพื่อตามหาพี่ชายของฉันกลับมาในขณะที่พวกเราเดินทางฉันก็เลยแกล้งจีบลอเรนซ์เพื่อหลบหน้าเซดริกและในขณะนั้นฉันก็เห็นว่าเซดริกแอบมองฉันผ่านกระจกเรือเขาอิจฉาหรือเปล่านะ
น่าจะใช่นะ
2 วันที่ผ่านมาพวกเราข้ามเกาะเพื่อออกตามหามาแล้ว7เกาะแต่ก็ไม่เจอพี่เลยสักที่ในขณะที่พวกเรากำลังจะถอดใจทันใดนั้นพวกเราก็เห็นเควินที่กำลังนอนเปลอยู่เขาตกใจมากที่เห็นพวกเราทันใดนั้นเขาก็เพ่งมองไปที่เซดริก
เพื่อนนายบอกพวกเขาเหรอ
เดี๋ยวนะนายรู้เหรอ
อ๋อฉันอธิบายได้
ไม่นายรู้ในขณะที่ฉันคลั่งแทบบ้าเพื่อจะตามหาพี่นายกลับเงียบเฉยอย่างนี้เนี่ยนะนายไม่ต้องมาอธิบายฉันเลยและแคนด้าเองเธอก็หัวเสียเช่นกัน
ที่รักฟังฉันอธิบายก่อนสิ
พอเถอะเควิน เธอไม่ใช่คนที่ฉันชอบอีกแล้ว
เคนด้า
ค่อยว่ากันฉันต้องคุยกับพี่ฉันก่อน และเควินก็เดินตามฉันมาพี่ต้องอธิบายเหตุผลของพี่ที่ทำแบบนี้เดี๋ยวนี้เลย
ฉันขอโทษพีนัทฉันเองก็ไม่คิดว่าเธอจะมาพัวพันกับเรื่องของฉันด้วย ฉันเองก็รู้สึกอึดอัดมากกับการคาดหวังของพ่อ ฉันรู้มาตลอดว่าสักวันฉันต้องดูแลบริษัทของพ่อ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ ฉันก็แค่อยากจะมีเวลาทำในสิ่งที่ฉันรัก ได้เห็นวิวสวยๆผ่านเลนส์ของฉัน และมีความสุขอยู่ที่เกาะ แต่ฉันเองก็มีเวลาไม่ถึงปี ฉันวิตกมากเลยหนีออกมา ฉันน่ะคนขี้ขลาด
พอได้ฟังฉันก็รู้สึกเห็นใจเขาขึ้นมาจริงๆไม่หรอกฉันคิดว่าสิ่งที่พี่ทำนั้นมันกล้าหาญมากนะชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของพ่อนี่นาฉันภูมิใจพี่ในเวอร์ชั่นนี้นะฉันเกลี้ยกล่อมให้พี่กลับไปแต่ว่าเขาเองก็ขอให้ฉันไปคุยกับพ่อพร้อมกับเขาหลังจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้ฉันคิดว่าฉันไม่ควรพิสูจน์ตัวเองเพื่อพ่ออีก ได้สิรอเรนเป็นคนที่ดีมากนะพี่ไม่ควรที่จะหายไปแบบนี้อีกนะเข้าใจไหม
ฉันรู้พีนัทฉันเองก็มีอีกหลายอย่างที่จะต้องทำ
โชคดีล่ะวอลนัทในวันต่อมาพี่พยายามอย่างมากที่จะง้อรอเรนและพูดถึงเซดริกในขณะที่ฉันกำลังนั่งอยู่คนเดียวและวาดรูปเดรสสุดน่ารักลงบนทรายพี่ก็เดินมาหาฉันและถามฉันว่า
เธอโกรธเซดริกเหรอ ฉันบอกเขาเองว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใคร การมีความลับกับเธอมันยากสำหรับเขามากเลยนะ
ฉันก็เข้าใจนะแต่ว่า
เธอชอบเขาใช่ไหม
ฮะไม่นะฉันหมายถึง
ไม่ต้องห่วงนะฉันจะส่งซิกให้เขารู้เอง เธอสองคนจะได้จุ๊บกันหรืออะไรก็ตาม
และเขาก็เดินออกไปเซดริกก็เดินเข้ามาหาฉันด้วยรอยยิ้มเขย่าโลกของเขา
คุยได้ไหม
ฉันไม่กล้าจะสบตาเขาอีกแล้วพูดเรื่องอะไร
เรื่องของเรา ฉันนึกถึงเธอมากกว่าไวโอลินซะอีกนะ
ใจของฉันแทบละลายเมื่อเขามาสารภาพรักฉันบอกความจริงกับเขาว่าทำไมฉันถึงหลบหน้าเขาเป็นปีๆเขาจึงตอบกลับฉันด้วยการจูบโอ้พระเจ้าฉันไม่อยากให้มันจบแบบนี้เลยอะ
เธอยังรู้สึกจั๊กจี้อยู่ไหม
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายนะ
<laughs>
Silhouettes of you are like a taunt. Never.